จูนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้จูนจะกินห่อเมี่ยงนะคะ มาค่ะ มากินแซ่บๆด้วยกันกับจูนค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จูนมากวางแล้วค่ะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งค่ะ จูนอยากกินห่อเมี่ยงเนาะค่ะนอกจากสิมีหมูสามชั้นต้ม อันนี้เขาเอิ่นว่า เอิ้นภาษาอังกฤษเขาเอิ่นว่า pork gizzard เนาะค่ะ เดี๋ยวจูนสิเขียนให้มันคล้ายๆเป็นไข่ไหมค่ะ ของของหมูค่ะ นี่แหละ จูนก็เอิ่นว่าถูกอยู่ในเครื่องในล่ะค่ะ อันนี้ก็หูหมูต้มค่ะ ต้มสองหู หั่นหูเดียวค่ะ ผักหญ้าก็แบบนี้นะคะเนาะ มากินนำกันค่ะ The time now five p m thirty minutes. I'm going to have pork wrap, pork belly and pork uh, gizzards and pork ear all boiled wrap with vegetable. Come join me, come come. มาพี่น้อง จูนอยากกินแบบนี้ อลังการงานสร้าง นี่หมูสามชั้นอุ้ยใหญ่ใส่เยอะไปค่ะ กระเทียม ต้นหอม ผักดอง น้ำจิ้มซัมจังค่ะ ใส่แค่นี้ก่อนค่ะ อืม เมนูโปรดของจูนค่ะ อืม อืม เมนูฮ้อนๆแซ่บแซ่บแซ่บค่ะ จูนซิมึงแบบอันนี้ใบบล็อกช่อยค่ะ มาจะกิน พี่น้องค่ะ ติดแขวทันทีอ่ะ เอาหูหมูค่ะน้ำจิ้มซ้ำจัง มีหัวแจวของไทยเฮาเลยค่ะ แจวพริกป่นอืม ใส่ซ้ำนี่ก่อนอืมแฟนจูนกินอยู่ข้างในอืมติดฟัน อันนี้ กินแจ่วอ่ะโอ้ย จับก็ดีพี่น้องตะเกียบมันมืนนี่แจ่วพริกป่นข้าวคั่วค่ะแตงกวาอืม เครื่องในหมู อร่อย อืม ใบขึ้นช่าย ช่วยเซฟแล้วค่ะช่วยให้กินอาบน้ำอาบท่าซักผอกซักผม กระเทียม ใส่หูหมูทีนี้ หูหมูต้มไปเปื่อยแซ่บ น้ำจิ้มซัมจัง ของโปรด อ้ำ อืม กิมจิ ผักกาดกวางตุ้ง เลดโอค่ะ ใหญ่หลายสิเข้าปากบ่ได้ อืม หมูสามชั้นนี่ของโปรด ซัมจัง อืม เพิ่งสิเคยเห็นเทื่อแรกอยู่สเปนค่ะ ค่ะ เป็นก้อนๆไหมค่ะคล้ายๆไข่เป็นไข่ๆ พากันขับรถออกไป ข้างนอกเนาะ <laughs> ไปห้าง <laughs> แถวสมุทรปราการ อยู่นั่นคนต่างชาติหลายค่ะ คนนั้น ที่มาเฮ็ดงาน พวกเซาท์แอฟริกาไหมคะอืม เซาท์อเมริกาสนุกเพราะมันเซาท์แอฟริกา ของกินก็สิหลากหลายหน่อย คุณเห็นคนตัวดำ ซื้อ พวกเครื่องในวัว หัววัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เขากินเครื่องในกัน ต้นหอม หูหมู กรุบกรับดีขึ้นยังค่ะ <laughs> กินกับจุนนี่ต้องลวกกระสุนค่ะ กระเทียม ต้นหอม กิมจิ ซัมจัง เดี๋ยวสินี่จุดเซตอาหารสเปนให้แฟนจุนกินค่ะ จูนเคยเฮ็ดลงคลิปอยู่ค่ะ อาหารสเปนที่ทำจากหูหมู จูนเคยเฮ็ดอยู่ แซ่บค่ะพี่น้อง เมนูห่อๆนี่จูนมากมาก หน้าตาพยักพเยอะ เหงื่อเริ่มแตก <laughs> ว่าแตกได้เลยกินบักพริกหน่อยต้องหลายหน่อยหรอก ภาษาไทยบ้านเฮาเอิ้นว่าหยังน้อเนาะ ไข่แบบนี้ แฟนจุนบอกว่า สิเป็นเรื่อง อาหาร วันเกิดย้อนหลังจุน ถามว่าอยากกินหยัง กินพวกสตอกสเต็กจุนก็กินมาแล้ว กินทุกปีแล้ววันเกิด จุนเลยบอกว่าจุนอยากกินอาหารจีนใกล้ๆบ้านเพราะมันแซ่บ <laughs> แต่ว่าในตกลงอยู่ว่ามือใดค่ะ อยากไปกิน ชาซาซิมิค่ะ ปลาดิบอร่อยสดมาก อืม อืมฮ้อนจ้ะ ฮ้อน ขึ้นฉ่ายกินกับปูอัดแซ่บ ผู้ใดเคยเมืองคลิปที่จูนกินชาบูอยู่เมืองไทยค่ะ ร้อนละ เหงื่อจูนไหลแล้ว ปูอัดอลาสก้าไหมคะนั่นแหละ กินปูอัดธรรมดากระแซ่บเพื่อกัน กินเสร็จแล้ว มาสิรีดผ้าพี่น้องผ้าจูนกองพะเนื่องเลย สองอาทิตย์ไหมคะผ้า โอ้ยนี่ถูกใจครับ ไข่สาบอกค่ะ ถึงเอิ้นบ่ถูก คันหาในวิกิพีเดียสิเห็นอยู่ค่ะแต่มันต้องอธิบายหลายอย่างว่าอยู่หม่องใดใช่ไหมจ๊ะ ก็เขาเอิ้นว่ากึ๋น กึ๋นหมู เหงื่อไหลแล้ว หอมแดงหวานดีอยู่จ้ะ หอมแดงจุดเลือกเอาที่ หัวนิดหน่อยครับ เผ็ดสะใจแม่มาก มันแป้งจุน หิวก่อน กลับมาจากงานก็เลยกินก่อนจูนจ้ะ เลยบ่ได้มานั่งกินนำกัน หูหมูนี่ถูกถูกค่ะ สองหูนี่สองยูโรสามสิบเซนต์ถูกค่ะ ตอนนี้ยูโรเท่าไหร่ค่ะสามสิบเก้าบาทเนาะหนึ่งยูโร กระเทียม กระเทียมกับเผ็ดกระเทียมซอย อืม ร้อนแรงมากกระเทียม กัดลิ้นจุนมาจ้ะ <laughs> อืม ถ้ามันยังดอกติดลิ้น หวาน ไม่ยังว่าติดลิ้นจุน เคี่ยงจุดเดียวก็เห็นค่ะ กล้องตั้งอยู่ไกล อืมเราจะกินต่อค่ะ โอเคเนาะค่ะ คลิปนี้คลิปเป็นคลิปที่แซ่บค่ะเพราะจูนมากินเมนูแบบนี้เนาะค่ะเนาะฮารุฮาราค่ะ <laughs> โอเคจ้ะจูนขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราพอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะบ๊ายบายค่ะ